สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ท,ทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข้อมูลต่อนะครับจากคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วนนต่อนะครับยุดประสงค์ที่เราจะเรียนรู้วันนี้นะครับการวิเคราะห์และประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับคราวที่แล้วก็ได้สรุปไปแล้วว่านะครับเราจะดูข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเราต้องดูว่าแหล่งที่มา ที่อ้างอิงมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับเช่นเป็นหน่วยงานของราชการหรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องดูข้อมูล,ลหลายๆที่นะครับเพื่อมาเปรียบเทียบกันนะครับเรื่องที่จะเรียนก็คือประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลและการเผยแพร่ข้อมูลนะครับหัวข้อบางบางอย่างหรือใบงานบางอย่างครูอาจจะข้ามไปนะครับเพราะว่าเราเรียนออนไลน์นะครับแล้วเราครูจะเก็บรายะเอียดอีกทีตอนที่มาโรงเรียนนะครับ คำถามนะครับนักเรียนมีประสบการณ์ใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ในการสนทนากับเพื่อนคุณครูพ่อแม่บ้านหรือไม่นะครับอันนี้เราก็ใช้กันทุกวันอยู่แล้วนะครับแม้แต่ตอนนี้นะครับการเรียนการสอนกับครูก็ผ่านทางระบบออนไลน์นะครับตอนนี้ผ่านทางระบบออนไลน์นะครับเป็นหลักอยู่แล้วนะครับมาเคยว่าชีวิตประจำวันนักเรียนใช้อยู่แล้วนะครับใช้สะดวกสบายนะครับ ง่ายกับการเข้าถึงนะครับ okay. ทุกวันนี้ก็ใช้กันอยู่แล้วนะครับโอเคทีนี้มารยาท hour, นในการใช้ภาษาในการติดต่อ <pareil> สื <ot an> ่อสารทางออนไลน์นะครับมารยาทซึ่งครูก็เน้นย้ําอยู่แล้วนะครับมารยาทก็ได้บอกนักเรียนทุกครั้งนะครับได้บอกนักเรียนทุกครั้งแทรกไปทุกครั้งทีนี้มาทุกวนอีกครั้งหนึ่งนะครับมารยาทและการใช้ภาษาในการติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์นะครับหนึ่งใช้ถ้อยคําที่สุภาพนะครับเป็นถ้อยคําที่สุภาพนะครับ ปฏิบัติสองปฏิบัติตามกฎกติการมารยาทหรือของเจ้าของกระทู้ที่แต่และเว็บไซต์กําหนดนะครับนะครับปฏิบัติตามกฎนะครับซึ่งแต่ละเพจนะครับเขาก็จะมีบอกว่า,าข้อควรปฏิบัตินะครับห้ามพูดเรื่องการเมืองห้ามพาดพิงสถาบันข้ารามหากษัตริย์หรือห้ามลงภาพลามกอนาจารอะไรเป็นต้นพวกนี้นะครับเขาก็มีกฎกติกาของเขาอยู่นะครับแต่ละเว็บไซต์แต่ละเพจนะครับ อันนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎนะครับที่เขาวางไว้นะครับบางที่ก็เช่นห้ามโพสขายสินค้าอย่างนี้นะครับเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎเขาต้องอ่านกฎกติกามารยาของกลุ่มนั้นๆก่อนนะครับ3ให้เครดิตแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับเครดิตนะไปถึงอ้านอิงแหล่งที่มานะครับเมื่อมีการนำข้อมูลของคนอื่นมาใช้นะครับเช่นไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข้อความกอนที่เขาแต่งนะครับหรือคําคมอะไรพวกนี้เราต้องให้เครดิตเขานะครับให้เครดิต ป็นลิขสิทธิ์ของเจ้าของภาพเขาเจ้าของวีดีโอเขานะครับถ้าเรานํามาแชร์ต่อนี้ก็อ้างอิงเขานะครับให้เครดิตเขาเสมอนะครับ4ไม่แชร์ข้อมูลผิดหรือภาพที่ไม่เหมาะสมอันนี้ชัดเจนนะครับข้อมูลที่ไม่ผ่านการกันกรองใดๆไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับแล้วก็แชร์กันต่อๆนะครับภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับภาพรามุขอาจารย์นะครับยิงทุกวันนี้โอ้โหนะครับนะครับอันนี้ไม่นะครับ5 ไม่สร้างความรำคาญแก่บุคคลอื่นนะครับสร้างความรำคาญเช่นโพสข้อความที้ๆเยอะๆนะครับหรือซ้ําๆเดิมๆอะไรพวกนี้นะครับสร้างความรำคาญให้แก่ผู้อื่นนะครับไม่ละเมิดลิไม่ละเมิดสิทธิและไม่การแกล้งผู้อื่นนะครับเอาภาพเพื่อนที่โกรลุ้งนะครับหรือภาพเพื่อนที่นอนหลับภาพเพื่อนอย่างนี้ไปโพสนะครับไม่สร้างความอับอายกับเพื่อนนะครับสิทธิ ไม่ละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นนะครับอันนี้สําคัญนะครับอกข้อนี้นักเรียนควรพึงระวังและก็ปฏิบัติตามนะครับนักเรียนนักเรียนคิดว่าข้อความหรือบทสนทนาต่อไปนี้น่าเชื่อถือหรือไม่เอามาดูกันนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ <c oughs> คุณคือผู้ชคดีได้รับเงินหนึ่งพันบาทโอ้โหอันนี้ประจําเลยนะครับข้อความบนโทรศัพท์มือถือเพียงแค่คลิกเข้าเว็บ, 1, บนี้นะครับขอข้อมูลก็ได้หนึ่งพันบาททันทีนะครับ มันไม่มีอะไรที่ง่ายขนาดนั้นนะครับนะลูกคงไม่มีอะไรที่ง่ายขนาดนั้นถ้าง่ายขนาดนั้นนะประเทศเราคงคงไม่มีคนยากจนทุกวันนี้จะบอกท <c oughs> ่านนายกนะครับว่าเนี่ยเพียงแค่คิดเข้าเว็บไซต์นี้หนึ่งพันนะครับนะให้พึงระวังเลยนะครับพึงระวังเลยนักเรียนคิดว่าน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับตัวอย่างภาพตัดตอนครับภาพตัดตอนนะครับ บางอย่างภาพที่เราเห็นนี่มันไม่จริงเสมอไปนะครับอันนี้คึงระวังยิ่งเทคโนโลยีสมัยนี้การตัดต่อจะมียนมากนะครับเพจไม่น่าเชื่อถือแชทไม่น่าเชื่อถือนะครับโอเคคขอผ่านนะครับอันนี้ก็ขอผ่านนะครับขอผ่านนะครับพวกข่าวพวกอะไรพวกนี้นะครับตัวอย่างนะครับดู ตัวอย่างนี้อันนี้พอนักเรียนมาครูถึงจะจะให้นักเรียนทำที่ห้องนะครับใบงานพวกนี้นะครับอ่าดูนะครับตัวนี้ดูดูจุดนี้ก่อน ดูแชทของคนสองคนนะครับเพื่อนช่วยหน่อยเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดทำกระเป๋าต่างหายนะครับหายที่ไหนแจ้งตำรวจรอยังนะครับไม่มีเงินกลับบ้านโอนเงินให้หน่อยพึงระวังน่ครับข้อความพวกนี้จะมาบ่อยนะครับที่มีปัญหาแจ้งความเป็นคดีกันมากมายแฮกฟซกันแล้วก็ส่วนมากปัญหามากเลยที่นี่นะครับการโอนเงินการโอนเงินนะให้พึงระวังนะครับ เห็นไหมครับบัตรเครดิตที่ไหนกดนี้ให้พึงระวังครับเรื่องการโอนเงินนี้นะครับอย่าดูข้อความเฉยๆนะครับอย่าดูข้อความเฉยๆต้องผูหาต้องอะไรให้ชัดเจนนะครับข้อมูลบัตรเครดิตข้อมูลเลขที่บัตรประชาชนที่อยู่อะไรพวกนี้ต้องเป็นความลับนะครับไม่เผยแพร่บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับมีมิจฉาชีพมากมายนะครับที่จะเอาข้อมูลเราไปใช้ในทางที่เสื่อมเสียนะครับนะครับ โอเคตัวอย่างพวกนี้เดี๋ยวครูสมให้เธอดูในลายกลุ่มนะครับวันนี้ก็เน้นเรื่องมารยาทแล้วก็นะครับแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาปฏิบัติกันอีกครั้งนะครับที่านนะครับทานอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งที่ห้องเรียนนะครับ มาสรุปบทเรียนวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาปฏิบัติใบงานกันที่ห้องเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับสรุปบทเรียนข้อมูลที่ได้จากโปรแกรมสนทนาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าข่าวสารโฆษณาหรือข้อความต่างๆนะครับมีทั้งข้อมูลที่เป็นจริงและข้อมูลที่หลอกลวงดังนั้นต้องพิจารณาตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั้นนะครับโอเคนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีลูกๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ